ก็ขอเจริญพรน้องๆธรรมศึกษาทุกคนเลยนะแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็จะมาสอน วิชาธรรมวิภาคนะครับ ธรรมวิภาคเนี่ย ในชั้นตรีนะครับประถมนั่นเองนะครับ ต่อ ใน part ที่สามนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรัตนะสาม รัตนะสามนะครับรัตนะแปลว่าอะไร รัตนะถ้าแปลตรงตัวเลยแปลว่าแก้วนะครับ ถ้าพระรัตนตรัยเนี่ยแปลว่าแก้วอันประเสริฐนะ รัตนะเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากเนี่ยเรามีคุณค่า อย่างเช่นอะไรเพชร ทองเพชรแหวนนิลจินดาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลอยอะไรต่างๆนะครับอัญมณีต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ารัตนะนะครับ แปลว่าแก้วนั่นเองครับแต่ที่เราจะมาเรียนนะครับในวันนี้นะครับ จะพูดถึงพระรัตนตรัยนะครับคือแก้วอันประเสริฐมีสามอย่างนะครับหนึ่งคืออะไร พระพุทธนั่นเองนะครับพระพุทธนะครับ สองพระธรรม สามพระสงฆ์นะครับ รัตนะดวงแรกนะครับคือพระพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับจัดเป็นพระพุทธนะครับส่วนพระธรรมคืออะไรครับ ส่วนพระธรรมตรงนี้นะครับพระธรรมตรงนี้นะครับ คือคำสอนนะครับ ธรรมนะครับคือคำสอนนั่นเองนะครับ นี่คือคำสอนนะครับส่วนพระสงฆ์คือเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันนะครับหรือหลวงพี่เนี่ยก็คือจะเป็นพระสงฆ์นะครับหรือที่เราเคยใส่บาตรนะครับเรียกว่าพระสงฆ์นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับต่อมานะครับ หนึ่งนะครับท่านผู้สอนให้ประชาชนนะครับประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนะครับ ตามธรรมวินัยนะครับเรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อว่าพระพุทธนะครับอ่าบุคคลผู้ที่สั่งสอนนะประชาชนให้เราประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนะครับ ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยชื่อว่าพระพุทธนั่นเองนะครับ พระพุทธนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับพระธรรมนะครับข้อที่สองนะพระธรรมนะครับ คือพระวินัย ที่เป็นคำสอนสอนของท่านนะครับอ่านะครับพระธรรมวินัยนะครับที่เป็นคำสั่งสอนของท่านนะครับชื่อว่าพระธรรมนั่นเองนะครับ ก็ที่พระพุทธเจ้าท่านก่อนที่ท่านปรินิพพานเนี่ย ก็มีคนทูลถามว่าถ้าท่านปรินิพพานแล้วเนี่ยใครจะมาเป็นแทนท่านนะท่านบอกว่า สิ่งที่แทนตัวท่านได้ก็คือพระธรรมนะครับคือคำสั่งสอนที่ท่านเคยสั่งสอนที่ท่านเคย เทศนาไว้นะครับนี่ครับเรียกว่าพระธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สามนะครับ ครับ และปฏิบัติตามนะครับพระธรรมวินัยชื่อว่าพระสงฆ์นะครับก็หมู่ชนกลุ่มหนึ่งที่เกิดศรัทธานะครับ ฟังคำสั่งสอนแล้วตกผลึกเนี่ยเกิดคำสอนแล้วอยากจะที่จะฝึกตัวเองหรือว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในพระรัตนตรัยนะครับก็ได้มามาบวชนะครับในพระพุทธศาสนานะครับก็เรียกว่าพระสงฆ์นั่นเองนะครับพระสงฆ์นั่นเอง คราวนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าแก้วสามประการที่เขาเคยเรียกว่าแก้วสามประการนะครับที่หาได้โดยยากนะครับ หาได้ยากนะครับ หาได้ยากก็มีอยู่สามนะครับคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ที่เขาเรียกว่า รัตนะอ่ามาดูนะครับ เหตุที่เรียกว่ารัตนะ เพราะเป็นวัตถุ ที่ควรยำเกรงมีค่ามาก หาค่าไม่ได้และเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดนะครับ คำว่ารัตนะคือสิ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆรัตนชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเป็นสิ่งที่แบบประเมินค่าไม่ได้นะครับ เป็นต้นนะครับอันนี้คือพระรัตนตรัยนี่คือประเมินค่าไม่ได้หาได้ยากนะครับ โลกเราเนี่ยเป็นโลกที่โชคดีนะครับเรียกว่าชมพูทวีปนะครับชมพูทวีปนี่นี่จะมี พระพุทธเจ้านะครับมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับบางโลกเนี่ย ถ้าเราพูดถึงอีกนะครับมันจะมีหลายอีกหลายโลกเลยนะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดว่ามีอนันตจักรวาลนะคือมีจักรวาลที่เหมือนเราเนี่ย เยอะมากนับไม่ถ้วนเลยนะแต่ในจักรวาลนั้นเนี่ยก็มีน้อยนะครับที่จะมีพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปทรงบังเกิดนะครับในจักรวาลนั้นๆนะครับ ก็มีน้อยนะครับเห็นไหมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย หาได้ยากนะครับเกิดขึ้นได้ยากนะครับต่อมาข้อที่หนึ่งนะครับ มาดู มาดู ข้อสอบสนามหลวงที่เขาชอบออกนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ชาวพุทธยึดถืออะไรเป็นที่พึ่งนะครับ อ่าชาวพุทธชาวพุทธของเรานะครับ นับถืออะไรเป็นที่พึ่งนะครับใช่พระไตรปิฎกหรือเปล่าใช่ไตรสิกขาหรือเปล่าหรือโอโอวาทปาติโมกข์หรือเปล่านะครับ ชาวพุทธของเรานะครับนับถือ พระรัตนตรัยนะครับคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะครับ เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะครับอันสูงสุดนะครับ ต่อมาข้อที่สอง ผู้รู้ดีรู้ชอบและสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม หมายถึงใครอ่ะ ก็พูดง่ายว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ด้วยตนเองโดยไม่ต้องมีใครมาสอนก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับ เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีพระธรรมถ้าไม่มีพระธรรมก็ไม่มีพระสงฆ์นั่นเองนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิด นะครับต่อมาข้อที่สาม พระธรรมคืออะไร พระธรรมคือระเบียบหรือเปล่าคือกติกาหรือเปล่าคือคำตักเตือนหรือเปล่าพระธรรมก็คือ คำสั่งสอนนั่นเองครับพระธรรมคือคำสั่งสอนนะครับ คำสั่งสอน ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อห้าม ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำในการทำความดีไม่ว่าจะแนะไปในทางที่ดีเป็นเหมือนทางเสือนะครับที่คอยแนะนำให้เราประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับไม่ทำผิดศีลไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะครับนี่คือคำสั่งสอนเรียกว่าพระธรรมนะครับต่อมาข้อสุดท้าย ข้อใดเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์อ่าพระสงฆ์มีหน้าที่อะไร นะครับ พระสงฆ์นะครับมีหน้าที่สอนให้ ทำความดีนั่นเองนะครับ อ่าสอนให้ทำความดีนะครับ ไม่ใช่สอนให้มีโชคไม่ได้สอนให้มีลาภไม่ได้สอนให้มีรวยนะไม่ได้แบบโอ้มานั่งใบ้หวยหรือว่าแบบ เป็น แบบเสกนู่นเสกนี่นะครับนี่ไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์นะครับหน้าที่ของพระสงฆ์จริงๆก็คือ การสอนให้คนทำความดีสอนให้คนละบาป ละชั่วทำแต่สิ่งที่ดีนะครับนี่คือหน้าที่ของพระสงฆ์นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จบหมวดของพระรัตนตรัยนะครับหรือรัตนสามนั่นเองต่อมานะครับหมวดต่อมานะครับเป็น โอวาท ของพระพุทธเจ้า นะครับมีสามอย่างข้อห้ามนะครับกับข้อที่ควรปฏิบัตินะครับ อ่านะครับ อย่างข้อที่หนึ่งคืออะไร เว้นจากทุจริตคือประพฤติชั่ว ด้วยกายวาจาใจนี่คือข้อห้ามนะ ข้อห้ามนะครับนี่คือข้อห้ามนะครับ อันแรกนะครับข้อหนึ่งคือเว้นจากทุจริตคือประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนะครับ เว้นจากการประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนะครับ ก็คือข้อห้ามเนี่ยห้ามเลยห้ามประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนะครับส่วนมากสองข้อนี้นะครับ ข้อสองและข้อสามนะครับ คือข้อที่ควรปฏิบัตินะครับอ่า ข้อที่ควรปฏิบัตินะครับ นะครับคือข้อที่ควรปฏิบัตินั่นเองนะครับ ประพฤติสุจริตนะครับคือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจแล้วก็ทำใจของตนเนี่ยให้หมดจากเครื่องเศร้าหมองนะครับมี โลภโกรธหลงเป็นต้นนะครับสองข้อนี้จัดเป็นข้อที่ควรปฏิบัตินะครับส่วนข้อแรกคือเว้นเนี่ยคือข้อห้ามเองครับท่านให้ข้อห้ามมาหนึ่งแล้วก็ ให้ข้อที่ควรปฏิบัติมาสองนะครับนี่คือโอวาทของพระพุทธเจ้านะครับ ต่อมานะครับนี่คือ คำถามที่สนามหลวงเขาจะถามนะครับคือข้อที่หนึ่ง ละชั่วไหมละชั่วทำดีนะครับทำใจให้ผ่องใสนะครับก็ตรงกับข้อกอไก่นั่นเอง โอวาทสามนะครับละชั่วทำดีนะครับทำใจให้ผ่องใสนะครับ ก็คืออะไรถ้าจัดแล้วนะครับถ้าจัดแล้วคือนี่นะครับ จะเป็นการทำตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองนะครับมีโรคกดลงเป็นต้นนะครับคือ ละชั่วทำดีทำใจให้ใสก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อมา ข้อสุดท้ายนะครับวันนี้เราจะเรียนอันนี้ข้อสุดท้ายนะครับโอวาทของพระพุทธเจ้านะครับเน้น การกระทำด้านใดนะครับ เออการที่โอวาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสั่งสอนว่าให้เว้นทำความชั่วประพฤติชั่วโดยกายวาจาใจ ให้ประพฤติดีด้วยกายวาจาใจนะครับแล้วก็ทำตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง มีโรคกดลงเป็นต้นเนี่ย ท่านมุ่งเน้น นะครับในด้านกายวาจาใจนะครับ มุ่งเน้นทั้งสามอย่างเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจเนี่ย สามารถทำดีก็ได้เอาไปทำไม่ดีก็ได้แต่เช่นกาย กายคืออะไรบ้างข้อที่หนึ่งจะเป็นอะไร จะเป็นกายนะครับข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ ข้อที่สองอะไรลักทรัพย์จะเป็นอะไร จะเป็นกายนะครับ ข้อที่สามประพฤติผิดในกามก็จะเป็นกายอีกนะครับ ส่วนข้อที่สี่ พูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดปดนะครับพูดคำหยาบนี่ก็จะเป็นวาจานะครับ ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้านะครับ กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยก็จะเป็นกายนะครับส่วนใจเนี่ยจับตรงไหน ใจตัวนี้นะครับก็คือ เวลาเราคิด คิดสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองครับ นะครับคิดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยครับ ก็จะเป็น มโนทุจริตแล้วนะครับคือคิดไม่ดีคิดแย่คิดประทุษร้ายคนอื่นคิดโลภคิดโกรธคิดหลงเนี่ยก็จัดเป็น ใจใจที่แบบไม่ดีนะครับมโนทุจริตแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดบาปจากทางทางใจได้ง่ายๆนะครับวันนี้นะครับ เราก็เรียนทั้งสองหมวดนะครับรัตนสามและโอวาทสามก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ